สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้มาเจอกับผมนะครับ กับปิ๊บรันเนอร์ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็อาถรรพ์เลขเจ็ดนะครับ เจ็ด สามตัวนะฮะ เจ็ด หน้า เจ็ด กลาง เจ็ด หลังนะครับ ก็ เจ็ด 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 งวดนี้นะฮะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าใครจะเล่นกันนะ อันนี้ล้อเล่นกันเฉยๆนะครับ วันศุกร์ไม่ได้เจอกัน วัน วันศุกร์กลับบ้านนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็อิ่มๆกันไปพอสมควรนะครับ อิ่มๆกันไปพอสมควรสำหรับหลังจากที่ตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับ ในปลายสัปดาห์นะฮะ ก็เล่นเอาหลายๆคนเนี่ยอิ่ม และเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะโดน แต่น่าจะส่วนน้อยนะครับที่โดนกัน ก็ ลองมาดูกันนะครับ ในช่วงแรกของตลาดในเดือนกรกฎาคมนะครับ นักลงทุนต่าง ให้ความสนใจในตลาดนะครับ ตลาดคึกคักมากนะครับ ใน ในต้นเดือนเลยนะครับ ดัชนีดาวของสหรัฐเองนะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ปิด สูงสุดนะครับ ในรอบใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกสิบแปดจุดสองหก นะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวสูงขึ้นทำสถิติใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ความเชื่อมั่นของแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ จากข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ออกมาแข็งแกร่งครับ การประกาศ การประกาศ ที่ออกมาในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็ส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แต่แต่โดยรวมแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถือว่ามากที่สุดในตลาดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะมีค่าเงินอื่นนะ ดอลลาร์ออสเตรเลีย แคนาดา ก็ว่ากันไปเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีข่าวนะครับ สำหรับใครที่ ที่ต้องการอ่านข่าวโดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการชี้แจงให้อีกทีนึงนะครับ ในส่วนของยูโรนะครับ อี ซี บี ได้ประกาศประชุมประจำเดือนนะครับ ส่วนสำคัญมุ่งเน้นไปที่รายละเอียดทางด้านเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการใช้มาตรการการผ่อนคลายการเงินนะครับ ที่ประกาศในเดือนก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ทำให้ไม่มี ไม่มีความแปลกใจอะไรมากนะครับ ก็ อี ซี บี ได้ประกาศว่าจะลดความถี่ในการประชุมลงนะครับ เป็นทุกๆ เอ่อ หก สัปดาห์นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ก็ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อี ซี บี ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ฝั่งสหรัฐเข้ามาแรงจริงๆนะครับ ในช่วงนี้นะ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ดูจาก week ก่อนเลยนะครับ ดูจาก week เนี่ยก็เห็นได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีการเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ แท่งเนี้ยเนี่ยเลยขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเนี่ยฉันมีแรงของขาลงที่ค่อนข้างมากกว่านะครับ ทีแรกอาจจะมีแรงของขาขึ้นกระชากขึ้นไปก่อนแล้วก็ตบตบลงมาแล้วก็ปิดเป็นแท่งของขาขาลงนะครับ ซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่า แนวโน้มเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อ ซึ่งเราเราพอรู้แนวโน้มหลักแล้วว่ามันมันมีโอกาสที่จะลงนะครับ เราก็จะมาถือฝั่ง sell กันนะครับ ฝั่ง sell กัน จาก Daily นะครับ Daily ก็ ก็ถือว่าเป็นขาลงอยู่นะครับ ขาลงอยู่แต่แต่ในในช่วงนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปบ้างนะครับ ในวันนี้วันอังคารเนี่ยครับ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ไม่มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับการประกาศใดๆของสหรัฐแล้วก็ยูโรเองด้วยนะครับ ก็ไม่มีข่าวอะไรมากนะฮะ แต่ก็อาจจะมีการพักตัวหรือมีการดีดขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ อาจจะทำให้เราเข้าทำกำไรงามๆนะครับ ในขาเซลได้นะฮะ ลองมาดูกันนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ มันมาทดสอบไม่ผ่านจะลงต่อหรือเปล่า ก็ลองดูกันนะครับ จาก สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ต่ำลงเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับ อะไรอาจจะไม่เข้าที่ต้องขออภัยนิดนึงนะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัด trend line ข้างล่างนี่มาสุดละนะฮะ ตัดลงมา จาก สี่ ชั่วโมงเองก็ยังบอกว่า น่าจะลงต่อนะครับ น่าจะลงต่อ โดยมีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายแรกเนี่ย สวิงเล็กๆนี่ก่อนนะครับ ประมาณไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จาก สี่ ชั่วโมง อีกนิดเดียวเองนะครับ หนึ่งจุดสามห้าเจ็ดห้าสาม นะครับ จาก จาก สี่ ชั่วโมงเองเนี่ยนะครับ เรามาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ น่าจะ เห็นภาพที่ชัดที่สุดนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ จาก สี่ ชั่วโมงผมมาร์กไว้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็ผมเอาสวิงตรงนี้แล้วกันนะครับ จาก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ลองเล่นอยู่ในกรอบบริเวณนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ ที่บอกไปนะฮะ รอเซลก็รอนะครับ ดูว่าราคามันจะขึ้นมาหรือเปล่า บริเวณโซนเนี้ยนะครับ เอาหาย เอา เอา เอานี้ออกไป นี่ออกไป แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ อ่า นี่ครับ โซนนี้เลยนะครับ ที่จะเป็นโซน sell ของเรานะฮะ ก็ต้องดูสัญญาณแท่งเทียนประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีรูปแบบแท่งเทียนประกอบหรือไม่นะครับ เป็นแท่งในลักษณะนี้หรือเปล่า เป็น pin bar หรือเปล่า ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลอง sell ไว้ดูนะครับ เป้าหมายแรกนะครับ ถ้าวันนี้ขึ้นไปให้จริงๆ เป้าหมายแรกก็คือบริเวณ low นี้ก่อน low ในช่วงเช้านะครับ เป้าหมายที่สองก็คือนี่นะครับ ถ้าไปให้จริงๆก็วันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าจุดนะครับ ก็ยังได้กินอยู่นะฮะ เอ่อ สิบห้า นาทีกันบ้างนะ สิบห้า นาที ดูว่าจะไปทางไหนก่อนโอเค อันนี้เป็น channel ใหญ่ๆนะครับ channel ของที่ราคาเนี่ยมีการ sideway เป็นแนวโน้มขาลงลงมานะครับ แต่อันนี้เราลองมาดู จากตรงนี้มาถึงนี่ อ่า ก็พอนะครับ สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยนะครับ จากช่วงเวลาคาบเกี่ยวเวลาปิดเปิดเนี่ยนะฮะ ราคาลงมาจนถึงโซน หนึ่งร้อยสิบหก ก็คือโซน Divergence ทดสอบ trend line ข้างล่างนี้พอดีนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่ราคานะครับจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาบริเวณนี้ก่อน ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือ High เนี่ยนะครับ บริเวณโซนนี้ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เราก็อาจจะดูในจังหวะนี้นะครับ โซนที่หนึ่ง และโซนที่สองนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถ้าใครจะดัก sell นะครับ ก็พิจารณาสองโซนนี้เองนะฮะ แล้วกัน ประมาณนี้ ดัก sell ลงมานะครับเป้าหมายที่มาปิดก็คือตรงนี้ก่อน ทั้งสองเป้าหมายเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก่อน แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งมันจะไปชนกับบริเวณตรงนี้พอดีนะครับ ใกล้เคียงกับตรงนี้นะครับ บริเวณ high ของ เอ่อ low นะฮะ low ของ สี่ ชั่วโมงพอดีเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเทรดวันนี้ เดี๋ยวตอบคำถามกันนิดนึงนะครับ พอดีมีน้องๆนะครับ ถามเข้ามาว่าในช่วงของวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสคือเนี่ยครับ ช่วง ช่วงของวันเนี้ยนะฮะ เอ่อ โดนนะครับ โดน เอส แอล ที่มากกว่านะครับ คือประมาณว่าตั้ง เอส แอล ไว้ประมาณนี้ แล้วก็คำนวณเสร็จสรรพว่า เอ้ย น่าจะโดนเท่านี้นะนะครับ แต่มันโดนเยอะกว่านะฮะทำไมถึงโดนเยอะกว่า เพราะอะไรนะครับ สอบไป สอบถามไปทางโบรกเกอร์เอง โบรกเกอร์เขาก็บอกว่าเป็นเพราะ เอ่อ spread นะครับ spread ของช่วงเวลานะครับ ก็งงเฮ้ยมันคืออะไร spread ของช่วงเวลา ที่จริงแล้วเนี่ย spread ของช่วงเวลานะครับหรือว่าเงื่อนไขต่างๆในในในของ spread หรือว่าค่าค่าเรียกง่ายๆก็คือค่าคอมมิชชั่นของโบรกเขาเนี่ยแหละครับ เขาจะกินยังไงนะครับ ซึ่งเขาบอก เขาก็บอกในเงื่อนไข รายละเอียดที่มันสัพเพเหระมากมายนะซึ่งบางทีเราไม่ได้อ่านทั้งหมดเราก็กดยอมรับตกลงไปนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนแล้วก็งงกันนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับ ไอ้เส้นที่เราเห็นเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าค่าค่า bid นะครับหรืออีกนัยหนึ่งคือหมายความว่าค่าอิงตามราคาสากลนะครับอิงตามตลาดสากลว่าราคามันอยู่ประมาณเนี้ย ในตลาดสากลทั่วไปทุกโบรกเกอร์ราคาอยู่ประมาณนี้แต่มันจะมีอีกค่าหนึ่งนะครับที่มันซ่อนไว้ซึ่ง ถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่เจอเลยการกดนะครับ เอฟ แปด ก็ได้ Property ก็ได้นะครับ แล้วก็โชว์ Arc Line โอเคนะครับค่า Arc Line หมายถึงค่าที่ โบรกเกอร์ ให้อยู่ตอนนี้นะครับจำนวนจำนวนซื้อขายอยู่ณเวลานี้ ซึ่งมันก็จะมีหลักการนะครับ sell กับ buy เนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เหมือนกับว่า ใน กรณีของ ขา sell นะครับ ค่า ask เนี่ยก็จะอยู่อีกตำแหน่งค่า bid ก็จะอยู่อีกตำแหน่งสลับกันขา buy ก็จะสลับกันนะครับ เรามาดูกันนะฮะสมมุติว่า ในกรณีที่ เรา เราจะ sell นะครับเราจะ sell เนี่ยตรงนี้เราจะ sell ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค่าตรงนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้ตำแหน่งนี้จะจะไม่ได้ตำแหน่ง หนึ่งจุดสามห้าแปดหนึ่งหก นี้นะครับแต่เราจะไปได้ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของค่า ask broker นะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดสามห้าแปดสองเก้า เราก็จะได้ตำแหน่งนี้เนี่ยช่วงห่างเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเราเข้าออเดอร์ปุ๊บเมื่อไหร่เราก็ติดลบไม่มีไม่มีสักครั้งนะครับที่เข้าออเดอร์แล้วปิดบวกเลยเข้าออเดอร์แล้วเป็นบวกนะทุกครั้งของการเข้าออเดอร์ของเราจะเป็นลบก่อนนะครับเพราะเหตุนี้แหละครับมันเข้าตรงนี้เนี่ยมันเทียบจากค่าค่า ask มาถึงค่า bid ราคาอิงตามตลาดสากลก็ทำให้เราติดลบ อ่านะครับอันนี้ในกรณีของขา sell นะครับ อย่างในกรณี ของขา buy เหมือนกันนะครับ เราจะ buy นะครับเราอาจจะได้ราคาตรงนี้ของโบรกเกอร์นะครับเมื่อเทียบกับราคาสากลเราก็ติดลบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนนะครับ การตั้ง เอส แอล หรือว่า ที พี หรือว่าการปิดออเดอร์ยังไงก็ตามนะครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับค่าตลาดสากลตรงนี้นะครับเราปิดเราคิดว่าเราได้ตรงนี้นะครับ โบรกเกอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะได้ค่านี้นะครับก็คือค่าของโบรกเกอร์ซึ่งมันเป็นผลมาจากเซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์เองนะครับที่ อาจจะจับคู่ช้านะครับเนื่องจากเวลาที่ราคากระชากแรงๆเนี่ยนะครับ ราคากระชากแรงเนี่ยค่า bid ค่า ask ก็จะถ่างออกนะครับลองสังเกตดูนะครับ ก็จะถ่างออกนะครับซึ่งมันเป็นผลจากจากโบรกเกอร์ที่เชื่อมเชื่อมต่อกับตลาดสากลนะครับพอพอค่ามันถ่างออกเนี่ยแหละเราเราก็จะเสียผลประโยชน์โดยการที่ อาจจะ ปิดลบนะครับหรือว่าปิดบวกน้อยลงนะก็แล้วแต่นะครับ อย่างอย่างช่วงเวลา strong move เนี่ยนะครับค่ามันก็จะถ่างเนี่ยอย่างสมมุติว่าค่า bid ค่า bid อยู่ตรงนี้ และค่า ask อยู่ตรงนี้นะครับมันห่างเยอะอย่างเงี้ยนะครับค่า bid อยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราปิดตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เราจะได้ราคาของค่า ask ซึ่งมันอาจจะหายไปประมาณสามสิบกว่าจุดอะไรประมาณนี้นะครับ เอส แอล ที พี ก็เหมือนกันนะครับ ที พี เราเราตั้ง ถ้าสมมุติว่า ที พี เราตั้งตรงนี้ ที พี เอาเป็น ที พี เป็นสีเขียว อ่ะเนี่ยตรงนี้ ที พี ค่า bid มาตรงนี้ ค่า bid มาชน ที พี แล้วนะครับแต่ค่า ask ค่า ask ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย มันยังไม่ชน ที พี นะครับมันก็ยังมันยังไม่ปิดให้เราจนกว่ามันจะราคาของค่า ask เนี่ยนะครับ ค่า ask สีสีแดงเนี่ยนะครับมันจะลงมาถึงตรงนี้อาจจะลงมานะครับแล้วก็ลาก ลากค่า ค่า ask นะครับค่า bid ลงมาถึงตรงนี้ ลากค่า ask ลงมานะครับจนชน ที พี ของเราอันนี้ถึงจะปิด หลายๆคนคงงงนะครับว่าเอ้ยมันมันเหตุเพราะอะไรนะครับเรามาดู เอส แอล กันบ้าง เอส แอล เราขึ้นมานะครับสมมุติว่าเราตั้ง เอส แอล ประมาณนี้ เอานี้เป็น อันนี้คือ เอส แอล ของเรา เอส แอล เหมือนกันนะครับ ค่าตลาดสากลนะครับตลาดสากลเนี่ยขึ้น ขึ้นมาละ ถึงตรงนี้ นะครับ แต่ว่า ค่า ask ของเรานะครับยังมาอยู่ตรงนี้อยู่เลยก็ยังไม่ปิดนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ ค่าตลาดสากลหรือว่าค่า bid นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมันดึงค่า ask ขึ้นมานะครับมาถึงตรงนี้ได้มันก็จะมาปิดนะครับปิดในตำแหน่งของเราแต่ว่าการปิดนั้นนะครับมันจะไปชนนะครับมันจะไปชนกับค่า มันจะใช้ราคาราคาตลาดสากลมากกว่านะครับตอนปิดเนี่ยใช้ราคาตลาดสากลนะครับแต่ตอนเปิดใช้ราคาของโบรกเกอร์ <laughs> ก็รู้สึกว่าเสียผลประโยชน์เล็กน้อยนะ <laughs> ใช่ไหมครับเราก็จะเสียเนี่ยครับบวกกำไรเอ่อบวกขาดทุนเพิ่มเนี่ยจากตรงนี้สมมุติว่าเราขาดทุนอยู่ประมาณสิบเหรียญก็บวกเพิ่มไปประมาณจุดกว่า เพิ่มประมาณสิบเอ็ดเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับพอเข้าใจกันไหมนะฮะเดี๋ยวถ้าถ้ายังไงก็ลองเอาเนี่ยนะครับลองสังเกตพฤติกรรมดูเอาค่า bid ค่า ask ขึ้นมานะฮะแล้วก็ลองดูในช่วงตลาดเวลาระหว่าง ระหว่างที่ตลาดวิ่งมันมันถ่างออกยังไงนะครับ ช่วงไหนถ่างเยอะช่วงไหนถ่างน้อยนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ก็อธิบายพอสังเขปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ